มาดูครัวตอนเช้า
ฮะ
ได้ยินแต่เสียงโป๊กโป๊กเป๊กเป๊ก
ตำมันเครื่องเครื่องผัดอันหมูป่า ซื้อหมูป่ามาอันโลหนึ่ง
เออ โอ้
ก็เลยอันนั้น
สวัสดีคุณนายแม่แต่เช้าเลย คุณนายแม่ไพ
ผัดอันผัดเผ็ดหมูป่าหมู
<chuckles> ผัดเผ็ดหมูป่า
แม่ ไม่ตำเครื่อง
อืม โอ้ ตำเครื่อง เพิ่นตำเครื่อง ตำเครื่องแกงเอาเอง
แม่
อืม
อันไปซื้อเขามันบางทีมันด้นนะ มันเป็นเฮ็ดไว้ด้นนะ
อืม โอ้ มีแต่ซื้อเอาล่ะอยู่หั้น
แม่นอยู่คันบ่มีเวลาตำเฮ็ด
อืม
แต่ว่า อยู่นี่ได้เฮ็ดเอาเองนะ
อืม
ตำเครื่องให้มันอัน
ตำเครื่อง
จะมีเครื่องบดอยู่ดอกขี้คร้านเอามาบด
อืม
ก็เลยตำโขลกเอา
สมัยเก่า
แม่น
ผู้เฒ่าสมัยเก่าเขาเจ้าก็มีตั้งแต่ตำ
โขลกเอานี่แหละ
ตำเอา
คันปั่นก็แป๊บเดียวหนึ่งดอกแต่ว่าหั้งบ่เอามาปั่นนะ
อืม
เลยอัน เลย
มื้อคืนก็นอนอยู่นี่พี่น้องคะ คุณนายแม่บ่ได้
อืม
เดินทางเดะ พากันกินข้าวอิ่มแล้วกับ อั่น บ้านแม่ไพ พากันนอนอยู่นี่เลย ก็พึ่งตื่น
นอนอยู่อัน นอนอยู่อรุณีข้างเหล็กนี่ล่ะ
อรุณีคางเหล็ก บ่ได้ <chuckles> บ่ได้เดินทางเดะ มื้อนี้ก็สิเดินทางไปโคราช เอ่อ หลังจากที่เมื่อคืนฝนตก ฝนตกห่ำ
อืม
<chuckles> ฝนตกห่ำก็เลยไม่ได้เดินทาง ก็เลยบ่ได้เล่น
บ่ได้เล่น
อ่าเพิ่นเจ้าภาพเพิ่นก็ยก ยกเลิกค่ะ
รถลงบ่ได้เดะ
เลยบ่เออ เลยบ่ ได้รำ เลยบ่ได้ร้อง เพราะว่ามันเละตุ้มเป๊ะเนาะสถานที่
สถานที่เบิ่งบ่ได้
ฝนตกแรง ฝนตกแรง
สถานที่ลงบ่ได้
อืม ก็เลย พากันกินข้าวกินหยังกัน แล้วก็โสกัน หมู่ไปจวดไปเจียด แม่ไพเลาก็ไปจวดมา เลามักแนวจวด <laughs> หัวเปียกมา
มา มา มักมักแน่จะจวดว่าติ
<chuckles> หัวเปียกมาก็เลย เออ พากันโสกันกินกันดึกดื่น เที่ยงคืนคุณแม่สุ สุภาพก็ไปนอน หัวแต่ตื่นมาค่ะ ตื่นมาแล้วจักหน่อยก็สิอาบน้ำอาบใน เราก็สิเตรียมตัวเดินทางล่ะ
สายจวดแล้วเนาะ
ค่ะ วันนี้เราก็จะเดินทางไปที่
คน
นครราชสีมา
โคราชสีมา
จักว่าเพิ่นสิ จั่งใดบุ ฟ้าฝนชลทา อ่า
แม่น
ทางหน้าจั่งไปเบิ่งว่า
ฝน
อ่า สิตกหรือบ่ตก โอ้ อย่าให้ตกเถาะ ให้ได้เล่นได้เงินได้คำเพิ่นแหน่ ลูกหลาน ลูกหลานหลายชีวิตเนาะ
แม่น
มาหาอยู่หากิน ปู่ก็ดาย คันแม่นตกก็ตกนิดหนึ่งจั่งซี้พอชุ่มพอเย็น พระพิรุณก็ได้ ตกมาแล้วก็เออให้เซา ฮอดยามใกล้สิเล่นก็ให้เรียบเตรียมตัว ให้ได้เตรียมตัวทางอั่นวงก็ให้ อ่า เวทอกเวทีก็ให้ได้ตั้งให้ได้แล้วได้ทั่ว ค่ำมาถึงเวลาเล่นก็ให้ได้เล่นคือเก่านั่นล่ะ วันนี้นครราชสีมาวันที่สิบแปด สิบเก้า พรุ่งนี้จะไปไหนนะพรุ่งนี้ แล้วก็ยี่สิบก็จะเดินทาง อ่า ไปกับที่ขอนแก่น เพราะว่าจะไปที่โกสุมบ้านแพงสารคาม เพราะว่าสิมีรายการคอนเสิร์ตยามกลางวัน แต่ว่ายามมื้อแลงก็มีงานอยู่เดะ คอนเสิร์ตเพิ่นหมายถึงว่า
คอนเสิร์ต
อ่า หนุ่มโจเพิ่นก็สิจัดคอนเสิร์ต อ่า หมอลำสาวน้อยกับเพชรลำเพลินปะทะกัน หมายถึงว่า เขาจะเป็นจัดงานคอนเสิร์ต อันอัคคีภัย งานอัคคีภัย
ช่วยเหลือ
ซอยซอย ซอยเหลืออัคคีภัย
ช่วยเหลือที่ไทย
ที่ว่าอ่า ไฟไหม้บ้านแม่ป้าสองแม่ป้านั่นล่ะ สองหลังติดกันพี่น้องคะ หนุ่มโจเพิ่นก็เลยว่า เออ เรามีน้ำใจช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
แม่น
ซึ่ง ซึ่งผู้เพิ่นน่ะประสบเหตุอัคคีภัยก็บ่แม่นผู้ใด ก็เป็นพี่เป็นน้อง
พี่น้อง
เป็นแม่ป้าสองแม่ป้าเลย ก็เลยสิอยากช่วยเพิ่นพะนะ ทีมงานลูกหลานก็เลยอยากไปเล่น เพื่อขอทุนขอ อั่น นี่ล่ะ
ช่วยเหลือ
สาย สายธารน้ำใจให้เพิ่นมาช่วยเหลือ นี่ล่ะ ผู้ประสบภัยเนาะ ประสบภัย
สิ สิฝากไปช่วยเหลืออยู่ดอก
ค่ะ ก็นี่แหละยามสิได้ช่วยกันเนาะแม่เนาะ
แม่น
ยามจั่งซี้ล่ะ คันบ่ช่วยกันยามนี้จักสิไปช่วยยามใดล่ะ
ฝากไป ฝากช่วยเหลืออยู่ดอก
ก็ยามตายพู้นแหล้ว <laughs> อีกยามหนึ่ง <laughs> โอ๊ย มันบ่แน่นอนดอก จักไผสิตายช้าตายไวเนาะแม่เนาะ
บ่แนมบ่เห็นแหล้ว
ตามหัว อืม ตามหัวมันเถาะ ยามมีชีวิตเราก็สู้ไป
อนาคตแนมบ่เห็น
สู้ไปสู้ชีวิตไป สิ่งใดมันดีเราก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันไป เฮ็ดไปนั่นล่ะ แนวมันสิดี
แม่น
ทำความดีไป ตายไปแล้วก็มันก็มีความดีติดตัวไป ความชั่วชั่วก็แล้วแต่ไผสิเฮ็ด อนาคตข้างหน้าเราก็
รถไปแล้วบ่คือจั่งอันนั้น
ฮะ
รถไปแล้วบ่
บ่ บ่ บ่ทันได้ตื่นอยู่
บ่รถอันซุมไปงาน
อ๋อ ไปแล้ว เขาไปแต่เมื่อคืนนี่เดะ
บ่
ก็ที่ว่า อั่น รถสองคันไปติดหล่มหั้นเดะ สองคันไปติดหล่มก็อาจจะไปทีหลังเขา
อ๋อ
ขึ้นแล้วก็เขาเจ้าก็สิไป เขาเจ้าบ่นอนดอก เขาเจ้าก็สิไป
สิไปก่อนล่ะเนาะ
อืม เขาเจ้าก็สิไปก่อน คือไปพักผ่อนที่งานเลย
ไปพักผ่อนท่าเลย
ค่ะ แม่น ๆ ๆ โอ้ ๆ ๆ ใส่หลายแท้
ใส่อยู่ ใส่จนเขียวแล้วพู้น
อืม
เพราะว่าตัวนี้บ่ทันใส่น้ำมันเดะ
อืม
เคี่ยวหมูให้มันสุกสุกก่อน เลยจั่งสิผัด
อืม สูตรไผสูตรมันพี่น้อง
<laughs> คัน อันนี้
ไผก็สูตรมัน
คันแบบว่าเคี่ยวหมูบ่ บ่ได้เคี่ยวมันยำบ่ได้แหม
อืม
มันอันนั้น
ต้องเคี่ยวให้มันเปื่อย ๆ ติ <laughs>
แม่น หนังมันหมู หมูไอ้หมูป่ามันนั่นน่ะ มันหยาบ
เออ เออ
หมูป่ามันหยาบบ่คือหมูเราเลี้ยง
เออ
คันหมูเราเลี้ยงมัน เนื้อมันเป็นหมูอันนี้อยู่ หมูป่านี่ โอ้ย ลางเทื่อซื้อมาหยาบจน
อืม ตื่นเช้าขึ้นมาคุณนายแม่ก็ต้องทำอาหารเพื่อลูกเพื่อเต้า
อืม มีต้มไก่อยู่
อืม โอ๊ย
ต้มไก่ แต่ว่าผัดเผ็ดนี่เด็กน้อยมันมัก
คุณนายแม่ก็สิกินส้ม ทอดส้มนั่นล่ะ เดี๋ยวสิทอดอยู่ จะทอดส้มปลาเหมือนเดิมนั่นแหละ
อืม ทอดส้มเด็กน้อยก็มักดีคือกันแหละ
เออ
ซื้อมาเที่ยวใดนี่โอ้
นี่แหล้วเอามาทอดโลดนั่นน่ะ โถ สี่ห้าโตนั่นทอดโลด
ซื้อ ซื้อมาเที่ยวใดนี่
นี่เด้น้ำมันมื้อคืนนี่เขาทอดบ่แม่นติหนิ
แม่น มันแมงเม่าลง เดี๋ยวสิกรองใหม่
อืม กรองใหม่เอาอันเก่านี่ล่ะทอดโลด
จ้ะ แม่น แมงเม่ามันลงนะ เขาปิดไว้อยู่แต่ว่า
อืม
มันหั้งแบบฝามันบ่มิด
อืม
นั่นน่ะ ฝาบ่มิดแล้วมันไอ้นั่น
อืม
ไว้มันอันนี้ก่อนให้มันใหม่ๆก่อน
อืม
สิจ่งตัวบ่ใส่พริกไว้ให้
อืม
บักอ้วน
บักอ้วนบ่ใส่พริก
แม่น อ้วนบ่ค่อยกินใส่พริก กินพริกบ่ได้
อืม คนอ้วนบ่ค่อยกิน บ่ค่อยกินเผ็ด
แม่น
กินแต่มัน ๆ หวาน ๆ
มันก็เลยบ่ไปขับเหงื่อขับหยัง
อืม เอาพี่น้อง เช้านี้คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ เดี๋ยวคุณแม่จะไป
<laughs>
ชำระร่างกาย อาบน้ำอาบใน
เข้าห้องน้ำมาเด้อ
ทำตัวให้สะอาดสะอ้านก่อน เดี๋ยวค่อยมา อ่า ทำคลิปให้พี่ให้น้องเราได้เบิ่งได้อันนั้นใหม่เนาะค่ะเนาะ เอา คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าจั่งเบิ่งกันใหม่ ฝากช่องครัวลำเพลิน เบิ่งแล้วให้กดไลก์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ใบบักกูดพร้อมทั้งบักกะโลงนำ โพดโพบักโมบักแตงจวดจาดฟาดบึ้ม สวัสดีค่ะ